ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเปล่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดกองวิก3กลับมาพบกันละแม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้ค่ะละครที่เราจะมาคุยกันเรื่องราวนะคือสาวโปงลางคนนี้เขาก็เหมือนไปตกหลุมรักกับชายหนุ่มรูปหล่อดวงตาแบบโอ้เยิ้มชวนฝันมากตอนแรกรักกันปลอมๆค่ะอยู่ไปอยู่มาอ้าวรักกันจริงๆอะไรกันยังไงฮะต้องคุยกับทั้งสองคนแล้วค่ะหยาดทิพย์ราชปาลและก็น้องเฟิร์สสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย เนี่ยเหรอสาวโปงลาง ไหนอะโปงลางยังไงนี่เนื้อชัดๆ
ในเรื่องชื่อเพลงพินค่ะ
เพลงพิน
เพลงพินค่ะ ในเรื่องก็จะเป็นสาวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนแบบไม่ได้ซ่าอะไร เป็นคนเรียบร้อยอะค่ะ แล้วก็รักเพื่อน แล้วก็จะอยู่กับวงโปงลาง ชื่อโปงลางสิงห์อีสานอะไรเงี้ย อยากจะเป็นหัวหน้าวง แล้วก็
อ๋อเหมือนในมหาวิทยาลัยแล้วมีชมรมอะไรอย่างงี้
เวลา ใช่เป็นชมรม
อ๋อนางอยู่ชมรมโปงลาง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ แซ่บเนาะ แล้วไงต่อ
แล้วก็พอเวลาที่เราไปแสดงโปงลางกันทุกคนก็จะเต็มที่มากบนเวที
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้ร่ำรวยเด้อพี่เด้อ ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสาน
แต่พอลงจากโปงลางพวกเราก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นเด็กแบบติดๆแต่ละคนก็เขาจะมี character ของตัวเองอะค่ะ
แต่ขึ้นเวทีปุ๊บวิญญาณเข้าสิงเลยอย่างนี้
ใช่ใช่ในเรื่องพระเอกเขาหล่อมากค่ะพี่
เอ้าคุณพูดอย่างนี้หมายความว่าตัวจริงเขาไม่หล่อหรอคะ
ไม่ในบทเนี่ย
ในบทเขาหล่อมาก
ไม่ในบทคือเขาเป็นผู้ชายในสเปคของเพลงพินพอด
อ๋อเหรอี
เป็นแบบสมมติถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นสมมติกำลังชอบนักร้องเกาหลีคนนี้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วผู้ชายคนนี้เป็นแบบนั้นพอดี
เป๊ะ
เป๊ะเลย
แล้วยังไงอะพอสบตาเขาแล้วถึงต้องเป็นลมเลยเหรอ
ก็เป็นลมเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ไม่รู้แกล้งหรือเปล่าในเรื่องนะ
แต่เจอตัวจริงก็เป็นลมเหมือนกันนะ
ก็ในเรื่องจะมีมะปรางค่ะน้องมะปรางเขาก็จะเป็นเพื่อนสนิทหยาดเขาก็จะเป็นคนที่ชอบดูดวง
เออ เออ อืม
เป็นแม่หมอเราก็จะชอบให้เขาดูดวงตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเราต้องไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเรายุ่งยากมาก
อ่าอ่า เออ
ลำบากเวียนหัวปวดหัวสุดๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็เนี่ยเจอ
ก็มาเจอคนนี้
ใช่
พอเจอปุ๊บจกตาเป็นลมปั๊บมาเจอผู้ชายเป็นลมอ่ะไอ้อย่างนี้ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่เฟิร์สเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวเลย
ใช่ครับเรื่องนี้เรื่องแรกเลย
เออแล้วไงเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็มันความรู้สึกแรกเลยที่ว่ารู้ว่าได้เป็นพระเอกปุ๊บมันมีสองความรู้สึกมาพร้อมกันเลย
อืม อ่าคือ
คือความรู้สึกแรกคือดีใจดีใจมากที่แบบโอเคผู้ใหญ่แบบให้โอกาสเราได้มาเล่นเป็นพระเอกแต่อีกความรู้สึกหนึ่งตามมาคือกดดัน
เออ อ่าอ่า คือ เออ
เพราะว่าเฟิร์สยังเล่นละครมาไม่เยอะก็แค่สองเรื่องนะครับ
เออเออ
ก็คิดไว้เฉยก็คือกดดันไปแบบในตัวไงครับแต่ก็
ก็คิดไว้เฉย อ๋อแต่ก็จำให้ได้
ทำได้เต็มที่ทุ่มสุดตัวครับ
คุณ
ใช่คุณจริงๆด้วย
หล่อมาก ต้องมีไปแบบว่าทำกันบ้างนะปรับลุกหรือแบบเฮ้ยเวทขึ้นนิดนึงเพิ่มกล้ามไหมหรือแบบทำหน้า
มีหลายอย่างโดนสั่งไปหลายอย่างมากเลยครับ
รอเขาสั่งให้คุณทำอะไรมั่ง
ทั้ง ก็ให้เล่นเวทเล่นทั้งหน้าอะไรอย่างนี้หลายอย่าง
เออ เล่นทางหน้าคือไงเอาเวท
ไม่ใช่แบบทั้งหน้าต้องไปทำหน้าให้มันดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อก็ต้องไปปรับปรุงทำอะไรอย่างนี้บ้างนิดนึง
คือเหมือนเต็มตัวให้พร้อมหน่อยสำหรับการเป็นพระเอกอะไรประมาณนี้
แต่นางเอกของเราคือเขาเป็นของเขาอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เขาพลิกโฉมมาเป็นแบบโปงลางได้ข่าวว่าคุณเซิงระเบิดระเบ้อสะบัดสะบิ้งเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ค่ะของหยาดก็เตรียมตัวเยอะมากเหมือนกันนะคะ
เออต้องไปทำอะไรมั้ง
ทำเยอะมากเลยอะ
เออ
ต้องไปเรียน รำอะค่ะเรียนโปงลาง
เออ ไม่คือจริงๆชีวิตเราไม่เคยมาโปงลางเราไม่เคยเซิงอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเคย
ดีดเดิดเลยเราไม่เคยเลย
ไม่เคยเคยแบบตอนเด็กๆเวลาแบบโรงเรียนอนุบาลอะแค่นั้นเองไปรำอะไรเงี้ยใช
แล้วลืมไปแล้ว
่
นี่ต้องเรียนใหม่หมดเลย
<laughs> ใช่ต้องเรียนใหม่หมดเลย
เออ
แล้วเขาก็เลือกคนมาเล่นแบบดีมากคือมะปรางเขาเป็นคนที่รำสวยมากเลยค่ะ
เออ
<laughs> แล้วหนูก็เลยต้องเรียนหนักหน่อยค่ะ
ไอเนี่ยกดดันใช่ไหม
ใช่กดดัน
เออ
เดี๋ยวสู้เขาไม่ได้
ใครจะรู้ว่ามาปางที่ดูเหมือนม้าดีดกระโหลกอย่างนั้นกระดึงกระแดงก็ได้แต่ปรากฏว่าที่ลำสวยมาก
สวย รำสวยมาก
เราก็เลยต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า
ก็ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับตอนแรกก็เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวเราต้องคอยจำเนื้อเพลงด้วยเพราะว่าในเรื่องก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งทั้งหมดอะค่ะ
เออเหรอ เออเออ
แล้วก็ คือเขาให้นักร้องตัวจริงร้องแต่อย่าเราต้องซิงให้เหมือนเพราะเล่นเป็นคน
อ๋อต้องปากเปิดเป็นต้องเข้ากันสิ
ใช่ต้องเป๊ะเป๊ะเดะๆเลยอ่ะ
ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิท่าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
ท่าเต้นอ่ะเราต้องซ้อมหนัก
ซ้อมหนักค่ะคือเราเรียนกันตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องอะค่ะ
อืม ค่ะ
เรียนทุกวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์เนี่ย
อืมอืม
ครั้งหนึ่งประมาณ4 ชั่วโมง
อืม
ถ้าเกิดอาทิตย์ไหนจะมีคอนเสิร์ตก็5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
เหรอ
แล้วเราเรียนกันประมาณแบบ หนูว่ารวมๆแล้วเกือบ100 ชั่วโมงแล้วอะ
จริงเหรอ
จริง
คือเธอไปเปิดคณะกันได้แล้วเธอรับงานกันได้อย่างนี้เลย
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพอละครออกนะคะใครสนใจคณะนี้ศิลป์อีสานใช่ไหม
แต่มีข้อแม้นิดนึงนะ
ว่า
ต้องลองซิงนะ
เฟิร์สดีกว่าคุณเป็นพระเอกในเรื่องนี้ต้องเป็นแบบหนุ่มหล่อไฮโซอย่างนี้เลยมันยากไหมมันหรือว่าจริงๆเราว่าไฮโซอยู่แล้ว
ครับ เอาจริงๆนะพี่
เออ
ตัวจริงนี่แบบโลโซมาก
<laughs>
มันก็เลยค่อนข้างจะแบบไกลตัวนิดนึง
งั้นนะ เออเออเออ
นะครับก็แต่ก็ต้องพยายามปรับให้มันเป็นไฮโซเพราะว่าในเรื่องนี่เป็นนักธุรกิจและบริษัทเรานี่แบบเป็นแบบเหมือนที่หนึ่งของประเทศเลยอะ
อืมอืมอืม อ่า
ถึงนางเอกเขาถึงแบบอยากมาฝึกงานกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเจ้าของบริษัท
อืม ใช่
นักศึกษาฝึกงาน
ใช่
โอ้โหหุ้ยจริงๆเลยแหม
แล้วเหมือนฟ้าสั่งให้มาเจอกันอะไรเงี้ยอืม
เออเออเออ ตายแล้วฉันอยากจะไปฝึกงานย้อนกลับเวลาไปได้ไหมเนี่ยฮะ เออแล้วเขาก็เจอกันแต่ว่าเห็นบอกคุณต้องเป็นแบบคู่รักแบบกำมันลอไม่ได้รักกันจริงๆคือเรื่องมันเป็นยังไง
ใช่ครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากว่าเขามาฝึกงานในบริษัทเราแล้วมันเขาอะไปทำเหมือนแบบไปทำบริษัทเราเนี่ยสูญเงินไปเยอะมากเป็น10
เอ้า
ล้านเลย
ฮะ
อืม
ตาย
และเราด้วยความ
แม่เจ้า ถ้าพูดแบบว่ากันเองคือเด็กเปรตเอ้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยครับ
10 กว่าล้าน แล้วยังไงล่ะ
แล้วมันก็เลยแบบ เราก็เลยแบบไม่รู้ทำไงแล้วเหมือนเราแบบเหมือน อาจจะแบบลึกๆอาจจะชอบเขานิดๆอะ
เออ
ก็เลยคิดแผนขึ้นมาว่าโอเค
เออ 10 ล้านช่างมัน
คุณ เด็กอย่างนี้ไม่มีทางชดใช้ได้อยู่แล้ว
เออเอาตัวมาดีกว่าโอ้โห
งั้นมาเป็นแฟนเราแล้วกัน อะไรอย่างนี้
นี่ถ้าฉันศูนย์สักล้าน2 ล้านก็พอแล้วนะไม่ต้องถึง10หรอกเอออ่ะแล้วยังไงคุณก็เลยอยากให้เขาเป็นแฟนคุณ
ใช่ครับแล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆนานาก็เลยคือเราก็เริ่มประทับใจในตัวเขามากขึ้น
อืม
เพราะเราเคยเจอแต่ผู้หญิงที่แบบเหมือนแรงๆเราค่อนข้างจะเป็นเพย์บอยนิดหน่อย
เออ
ก็เจอแต่ผู้หญิงแรงๆแบบหวังเงินจากเราเนี้ยเพราะเรารวยไงครับ
อืมอืมอืม
แต่พอเจอแบบนี้เขาแบบเป็นเด็กซื่อๆโก๊ะๆอย่างเงี้ยใสๆเราก็เริ่มประทับใจขึ้นเรื่อยๆมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นทำให้เกิดความประทับใจมากขึ้
เออ
ก็เลยกลายเป็นชอบกันจริงๆ
ตอนแรกเราชอบเพราะเขาหล่อ
อ๋อแล้วเห็นตาเขาก็เคลิ้มกันไป
ใช่ ก็เลยไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาเท่าไหร่แบบเขาว่าอะไรก็ไม่กล้าเถียงอะไรเงี้ยเงียบๆค่ะ
เออ เออละครเรื่องนี้ไม่มีอะไรแปลกๆแล้วคุณผู้ชมคะมันแล้วประกอบไปด้วยอีกหลายอย่างไม่ใช่แค่คนสองคนนี้แก๊งผลไม้เขาอีกแล้วก็ตัวแม่อีกที่นางว่านางเซิงสวยมากอย่างนี้นางเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งไงก็ไม่รู้เอางี้เดี๋ยวดิฉันให้คุณเปลี่ยนชุดก่อนเพราะดิฉันอยากเห็นคุณในลุคนี้บ้างอะไรบ้างนี้เลยจัดเต็มมาอย่างนี้
ค่ะ
โกกังนี้ยังไงเนี่ยฮะผมเป็นเนิร์ดอย่างนี้ละเอางี้เดี๋ยวเราให้หยาดไปเปลี่ยนชุดก่อนคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าแกงเข้ามาด้วยจะแซ่บขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนะกลัวเป็นโสด รักเรา หัวใจ บ่ได้เสริมใยรัก ผ่านการอกหักมาพอหอมปากหอมคอ อยู่เป็นสาวใจเปล่ามานานชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการลง ที่เอาอย่างหลายกับคนหัวใจดอก สร้างหัวมันพอคือคำขวัญประจำใจ
กลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดกองวิก3นะคะเราอยู่กับละครเรื่องดวงตาในดวงใจค่ะตอนนี้เราให้นางเอกคือหยาดทิพย์เนี่ยไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะจากเด็กเนิร์ดเดี๋ยวเธอจะมาเซิร์งโปงลางให้ดูเดี๋ยวก็มารู้ว่าเป็นยังไงกันแต่ตอนนี้เรามีแก๊งของเธอมาด้วยค่ะสวัสดีมะปรางและสวัสดีนนท์ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีคุณ
ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ผู้ชมค่ะ
นี่คือหนึ่งในแก๊งสองคนในแก๊งผลไม้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะนี่คือหนึ่งใน
อีก
โห
6คนครับเหลือขาดอีก4 คนครับ
เยอะมากค่ะถ้าเกิดว่ามากันหมดคือพี่แม่อาจจะไม่ได้พูดอันนี้เราเกรงใจจริงๆ
ใช่แล้ว อาจจะมีหัวเราะการเล่นตลกกัน
ขอบคุณค่ะ
มีแบบว่าเอ้ยคัดออกไปได้หมดได้ละอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อย่างนี้ นะครับ อ่า
อ่ะแค่สองคนก็อยากจะคัดแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่ดีนะคะมาแค่สองนะคะ
อ่าครับ
คุณแก๊งผลไม้คุณไปเล่นเป็นอะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อปัญจรีค่ะชื่อเล่นชื่อปลา
ปลา
ใช่ค่ะก็เป็นนางไหในวง
นางไห
เป็นนางไห
ดีดไหครับ
ดีดไห
นางถูกค่ะ
แบกไหไหมคะ
แบกด้วยค่ะ
แบกไห
ถ้าแบกคงเป็นผมอะครับที่ดีดเนี่ย
มาดูดีเนอะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อดีตหายไปนะคุณทำคุณชื่ออะไรคะ
คือ ผมในเรื่องใช่ไหมครับวีรกิจครับรับบทเป็นวีครับ
ครับ วีรกิจ วี
ก็ในวงเนี่ยก็ตอนแรกจะโปงลางอยู่แต่ตอนหลังเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยเห็นในเวลาถ่ายก็เลยเปลี่ยนเป็นแคน
อ่ะ อ๋อคือเขามาเป่าแคนเอา
เป่าแคนเอาครับ
อ๋อโอเคอ่ะแล้วสองคนนี่คุณติดสอยห้อยตามนางเอกเขาไปยังไง
คือเราเป็นหนึ่งในสมาชิกเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ3คนนะคะคือ
ครับ อืม
อ่า
นางเอกปลาแล้วก็วีเนี่ยเป็น
ครับ
อ่า
เพื่อนสนิทกันมาก3คนแล้วก็เวลาไปไหนก็จะไปด้วยกันเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกัน
อ๋อ อ่
อืม
เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่
ครับ
า
ก็จะมีความสัมพันธ์ก็คือ เหมือนเป็นรักสามเศร้านิดๆ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่นิดแหละเยอะเลยพี่
ครับ
คุณชอบเขาเขาไปชอบนางเอก
ใช่ ใช
ใช่แล้วครับ
่ แต่
นางเอกไปชอบพระเอก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
นี่ไง
นี่ไงก็เลยเป็น
คือเนี่ยก็
สุดท้ายแล้วหันมาได้กันไหม
พี่แม่ครับ ว่าความจริงอะว่าจะตกลงว่าสี่คนเนี่ย
ฮะ
<laughs> มาแชร์กันไหมอย่างเงี้ย
มาแชร์กัน ไอ้ บ้า ยิ่งกว่า threesome อีกนะเนี่ย นี่สี่เลยเหรอคือถามเขาบ้างไหมเฟิร์สเขาโอเคไหม
ว่าจะเอาไหมเอออันนี้
ว่าเฟิร์สกับนนท์อ่ะเขาโอเคกันไหม
โอเคไหม
อ๋อ
โอ้ตายไปกันใหญ่ละ
อันนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่คือเรื่องนี้ก็กลายเป็นว่ามะปรางก็เป็นแบบว่า
อ่า อืม
เพื่อนที่รักเพื่อนมากทั้งสองคนก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามีความสุขกันทั้งสองคนก็คงจะดี
ครับ
อย่ามา
อืม
ดูดีปะ
ครับ
แล้วในชีวิตจริงอ่ะ
อุ้ย หนู
โอ้ย
เสร็จแล้ว
ตกกิ้งไปแล้วเนาะ
มีบทนะ
โอ้
เสร็จไปแล้ว
ย ในละครนี้นะคะคือวีเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพลงมาก
อ่า อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าพระเอกมาก็จะแบบว่าฟึดฟัดฟึดฟัด
อ่า
นู่นนี่นะไม่มีมารยาทเลย
ครับ
ซึ่งแบบว่าพระเอกนี่ก็แบบโตเป็นผู้ใหญ่รวยนู่นนี่นั่นมาสนับสนุนวงโปงลางของ
อ๋อ
ครับ
เรานะนี่ก็แบบว่าไปอาละวาดเขาจะต่อยเขา
ความจริงเป็นคนดีอะครับเป็นคนดีแหละแต่ว่าพอวันหนึ่งไอพี่คนนี้ครับเดินเข้ามาในวงมีบทบาทกับนางเอกมีบทบาทต่อวงเราแล้วผมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันต่างกับผมหมดเลยทั้งเรื่องฐานะเรื่องหน้าตา
เอ้า คืออิจฉาเขา
เรื่องทุกอย่างอิจฉาครับ
ว่า
หึง
ก็
งั้น
ครับหึงหึง
ถึง
ถึงด้วย
นางเอก <laughs> คือแอบส่งสายตาตลอดในเรื่องครับแต่ว่าสายตานี่เป็นสายตาแบบมาอีกแล้วอย่างเงี้ยในอารมณ์ของเราคือมาอีกแล้วมาทำไมอย่างเงี้ยเกิดคำถามตลอดอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคุณเนี่ยเห็นบอกว่ากว่าที่คุณจะเข้ามาอยู่ในวงโปงลางได้เนี่ยคุณก็มีการซ้อมกันแบบหามรุ่งหามค่
อืม โอ้โห
ใช่ค่ะ
ำยังไงอะแม่ดีดไหนี่ยังไงเห็นบอกว่าสวยงามมากเซิงเซิงแบบโอ้โหนางเอกนี่หนักใจ
อย่าง ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะคือว่าเราทุกคน
ครับ
แก๊งผลไม้เราทุกคนซ้อมกันหนักมาก
อืม
เดี๋ยวนะทำไมมันถึงเป็นแก๊งผลไม้อะ
ๆพี่มังคุดแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ก็มะปรางด้วยไงครับ มะปราง
ไม่มีมะ
ปลาในเรื่องคือปลานะครับปลาก็มีมะละกอมังคุด
ใช่
แล้วก็แอปเปิลกล้วยส้มห้าชนิดทั้งหมดก็เลยเรียกเป็นแก๊งผลไม้
แอปเปิ้ล กล้วยส้ม ก็เลยเป็นเค้กผลไม้ก็